ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SoulExperiment The Final Souls ใครจะเป็น VTuber ชายกลุ่มแรกของ Polygon
เมนแรปที่จริงใจเขียน rhyme มีสไตล์ all the words like a fire Blood, sweat and tears I put everything in my bag full of mag no fear ตลอดการแข่งขันผมว่าผมก็ได้พัฒนาตัวเองไปในหลาย ๆ ด้านมากนะครับทั้งข้อเสียของตัวเองที่รู้อยู่แล้วบ้าง หรือการได้รับ feedback และคำแนะนำจากป๊าและพี่ ๆ ทีมยืด ผมก็พยายามนำส่วนตรงนั้นมาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะหน้าที่ตรงนี้ทุกคนมาด้วยความฝันเดียวกันครับ และผมจะไม่ยอมแพ้ใครทั้งนั้น ก็ถ้าทุกคนอยากเห็น VTuber ที่เป็น main rap ที่เกิดและเริ่มต้นจากดนตรีฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี และการแรปเนี่ย อย่าลืมมาโหวตเลือกผม PEX-01 เอส คนนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผม PEX-03 ครับ ผมชื่อว่า สาม ครับ อย่างที่ทุกคนรู้เลย I will never fall in love ตอนนี้ก็อยู่ในรอบใกล้ final แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า <laughs> เพกหายไปเรื่อยๆ ทีละคนสองคนแล้วครับ ซึ่งพวกเราเดินทางมาไกลมากๆเลยครับ แบบผ่านอะไรกันมาเยอะมาก ขอบคุณนะครับที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกัน ฝากโหวตผมด้วยนะครับ ฝากโหวตด้วยนะ เพราะว่าผมจะเป็นหนึ่งในสามให้ได้ที่จะเดบิวต์
สวัสดีครับออกัส PEX-08 เด็กเดี่ยวของทุกคนเองครับ
กลิ่นหอมนวลไม่เคยจางหาย
คือวาลินเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นน้องที่ออกัสรักมาก คือรักเหมือนน้องชายแท้ๆคุณเซปต้าเป็นคนที่เคมีเข้ากับเราสองคนมากๆ แล้วมันทำให้การทำงานของทีมเราอะไปได้ไวแล้วก็เป็นไปได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพมากๆนะฮะออกัสขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเราสามคนมาโดยตลอดครับมันมันมีค่ากับพวกเรามากๆ และถึงตอนนี้ที่คุณเซฟแล้วก็วาลินอ่ะจะไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ออกัสก็ขอพูดแทนทั้งสองคนว่าทุกการสนับสนุนมันมีค่ากับเราจริงๆนะครับ อย่าลืมโหวตออกัส PEX-08 ให้ทำตามฝันและได้เดบิวต์ในตอนสุดท้ายนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ
PEX-12 ธันวาครับ ผมอะผมไม่ชอบข้าวโพดในอาหารคาว นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ได้มาใช้ชีวิตลองเป็น VTuber ดูนะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับผม แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยครับ ที่เราได้เจอกับเพื่อนๆเพกแล้วก็พี่ๆทีมแล้วก็ปาด้วยนะครับผม อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่โหวตให้กับผมแล้วก็ทีมของผมตลอดมานะครับผมทำให้ผมได้เข้ามาสู่รอบที่ลึกขนาดนี้นะ ขอโหวตเป็นกำลังใจให้กับ PEX-12 ธันวากันด้วยนะครับ ใกล้ถึงฝั่งแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะ ขอบคุณครับ
PEX-13 เทซี่ครับผม เย้ อยากจะบอกกับทุกคนนะครับ ทั้งคนที่ยังอยู่แล้วก็คนที่แตกสลายว่าผมจะผมจะเก่งขึ้นให้มากกว่านี้ ผมจะเป็นหนึ่งในผู้ชนะการแข่งขันนี้ให้ได้ แล้วก็แล้วก็จะทำให้เห็นว่าผมเหมาะสมจริง ๆ ที่จะที่จะเป็นผู้ชนะนะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบไว้แบบนี้ชอบชอบคนแบบนี้ <laughs> ก็มาตามโหวตผมได้นะครับ พี เอ็กซ์ หนึ่งสาม นะครับ ช่วยพาผมให้เป็นผู้ชนะในรายการนี้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
สู้ๆนะครับ ทั้ง ห้า คน
ผมอยากให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ
แล้วก็สู้ต่อไปนะครับ
อย่าท้อถอยนะครับ เรายังมีวันข้างหน้าเสมอ
เสียบตามเป็นกำลังใจให้นะ
กาโอก็จะคอยเชียร์ทุกคนจนถึงฝั่งฝันนะครับ เย้
เป็นวีที่สดใสและเปล่งประกายให้ทุกคนต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้มันโค้งสุดท้ายแล้วนะ เราเป็นกำลังใจให้พวกนายเสมอ
พยายามเข้านะ สู้ๆครับ
อย่าลืมภูมิใจในตัวเองให้มากๆด้วยล่ะ เข้าใจมาก
ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเพกทั้ง ห้า คนด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ
พวกนาย is the best ว่ะ
ทุกคนมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว สู้ๆกัมบัตเต
ไม่ว่าปลายทางจะเป็นยังไงก็ตาม สู้ต่อไปนะ
คืออยากให้ทุกคนมั่นใจตัวเองเข้าไว้นะครับ สู้ๆนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะทั้งห้าคนเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สั้น ๆ กันหน่อยไหมมาถามความรู้สึกกันหน่อยว่า เป็นยังไงกันบ้างมาถึงรอบสุดท้ายแล้ว ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
พี เอส สิบสาม เทซี่ครับผม เย้ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่าทุกครั้งไป เพราะว่านี่คือสุดทางแล้วจริงๆแบบตื่นเต้นมากๆจริง ๆ แล้วก็แบบโอ้ยอ่าแบบตาใสอยู่เหมือนกันเมื่อกี้อ่ะ
สวัสดีครับผม พี เอ็กซ์ สองธันวาครับผม ช่วงเวลาที่ผ่านมา มันทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบ moment ที่แบบว่าแบบประทับใจมากๆเลยแล้วแบบมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยครับที่ได้แบบมาเข้าร่วมในการแข่งขันนี้นะ
สวัสดีครับออกัส พี เอ็กซ์ ศูนย์แปดเองครับสวัสดีทุกคนนะครับมันก็อดที่จะกั้นไม่ให้ร้องไห้ไม่ได้เนาะมันมันก็มันมีหลากหลายอารมณ์อะครับดีใจที่ได้รับโอกาสมายืนตรงนี้ครับเราก็ไม่คิดว่าแบบเราจะเราจะได้อะไรที่แบบว่ามันดีขนาดนี้จากจากการที่ไปได้มาทำตรงนี้ครับผมก็ดีใจมากๆครับผม
สวัสดีครับ พี เอ็กซ์ ศูนย์สาม นะครับตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่ว่าผลจะออกมาไง ก็ยินดีกับเพื่อนๆ แล้วผมคิดว่าทุกคนทำเต็มที่มากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกรอบครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็สวัสดีครับ พี เอส ศูนย์หนึ่ง เอส ครับผม สวัสดีครับ ดีใจมากๆที่ได้มาถึงตรงนี้แล้วเราได้แสดงความสามารถของเราออกมาเต็มที่แล้วทุกๆคนได้เห็นมันก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ได้มาถึงจุดๆนี้ได้ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณพี่ๆโพลีแก๊งขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับ
และในตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ เวลาที่ทุกคนรอคอย จากระยะเวลาเกือบ สอง เดือนที่ผ่านมา วันนี้คือวันที่จะชี้ชะตาเลยว่าใครจะได้เป็น VTuber ชายกลุ่มแรกของโพลีกอน จะมีเพียงสามคนเท่านั้น ที่จะได้ผ่านไปรอบต่อไป และมีอีกสองคนที่จะต้องแหลกสลาย ทุกคนพร้อมนะครับ คนแรกที่ผมจะประกาศคือคนที่ได้ลำดับที่สาม
Oh my god.
ขอแสดงความยินดีกับ P E X ศูนย์แปด August ได้คะแนนไป เก้าร้อย คะแนนนะครับผม หนึ่งใน VTuber กลุ่มแรกของ Polygon VTuber ชายกลุ่มแรกของ Polygon คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
เกียร์สะดุ้งจริง แล้วแมวที่อยู่ในบ้านนะก็หันมามองว่าสะดุ้งอะไร <laughs> โอ้ดีใจมากๆครับที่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 ได้แล้วก็ขอบคุณสำหรับขอบคุณขอบคุณสำหรับทุกๆคะแนนโหวตครับขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆคือโอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆครับขอบคุณมากๆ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 ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับผมเออ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ PEX ศูนย์แปด หรือว่า August
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากโอ้ เก่งมากเย้ เก่งครับ
ลำดับต่อไป คืออันดับที่สอง ขอแสดงความยินดี กับ P E X หนึ่งสาม Tracy ครับ
โอ้เก่งมาก
ได้คะแนนไป เก้าร้อยหนึ่ง คะแนนครับผม ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
มัน
โอ้ยดีใจด้วย
ดี
โอ้
ใจด้วย
ไม่เป็นไรเก่งแล้วเก่งแล้ว
ใครใครใคร
โอ้ก่อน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 
มันกดมันกดดันกดดันตัวเองเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาที่ผ่านมาหนูแบบว่าเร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 าแสดงแบบ mentality แบบว่าเราอยากชนะเราอยากชนะแล้วแบบอะไรพวกเนี้ยมาตลอด เราก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นหรอกว่าเราจะชนะแล้วแบบเป็นผู้ชนะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมันทำได้มันก็แบบเออ
เก่งมากเก่งมากแล้วเก่ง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 
ที่สุดเลย
ทำได้แล้วทำได้แล้วทำได้แล้ว
ยอดมากเลยสิ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับ PEX หนึ่งสาม หรือว่า Tracy เอาละครับ สุดท้ายนี้แล้ว จะเป็นใคร ที่ได้ลำดับที่หนึ่ง และซึ่งแน่นอนว่าอีกสองคน จะเป็นผู้ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ การประกาศครั้งสุดท้ายนี้นั่นคือ คนสุดท้ายที่จะมาเติม VTuber ชายกลุ่มแรกของโพลีกอนให้เต็ม ขอแสดงความยินดีกับ P E X ศูนย์หนึ่งครับ S ครับผม
เย้โอ้
ยินดีครับ
โอ้
ค่ะ
ยินดีครับ
เก่งครับ
เก่งมาก
P X ศูนย์หนึ่ง
เก่งมากพี่
ได้รับคะแนนอันดับหนึ่งไปในคะแนน เก้าร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนครับ
สั่นมือสั่นปากสั่น คือโอ้ผมจะพูดในฐานะ เอสน้อยๆคนหนึ่งละกันจะไม่ได้ฐานะ พี เอส ละกัน เราก็ตามฝันตรงนี้มา สี่ สี่ถึงห้าปีได้แล้วที่เราพยายามจะทำตรงนี้มา ตลอดแต่เราก็มีอีโก้ในใจว่าเราอยากให้ทุกๆคนได้เห็นและยอมรับในความสามารถของเราจริงๆมันคือเด็กคนหนึ่งที่มีสิ่งที่ชอบและอยากถูกยอมรับอะครับในจุดเริ่มต้นมันคืออย่างนั้นเลยแล้วมันก็เป็นอยู่ในใจอย่างนั้นมาตลอดผมไม่ไม่รู้จะมีคำไหนดีกว่าคำว่าขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสามคนสุดท้ายที่จะได้เดบิวต์ในตำแหน่ง VTuber ชายกลุ่มแรกของ Polygon ครับผม
โอ้ ปรบมือปรบมือแล้วแล้วแล้ว
เรามีผู้ชายแล้ว
ดีครับดีมาก
สำหรับอีกสองท่านที่เหลือนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับ พี เอ็กซ์ ศูนย์สาม และ PEX-12 ด้วยนะครับผม ให้ทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ สามและธันวาด้วยครับ
เฮ้ยพวกมึง
ยอดมาก
เก่งเก่งมาก ไม่ต้องไม่มีอะไรให้เสียใจเลยเว้ยเก่งมากเว้ย
เอาละครับ และอยากจะรบกวน สามและสิบสอง ฝากอะไรถึงคนที่ติดตามและให้กำลังใจเรามาหน่อยนะครับ เริ่มต้นจากสามก่อนได้เลย
อ่าสำหรับผมนะครับเอาจริงไม่เสียใจเลยดีใจกับเพื่อนๆมากๆแบบยังไงอะ ไม่ได้รู้สึกแบบเสียใจครับแบบรู้สึกดีใจมากกว่าใช่แล้วก็จะคอย ผลักดันอยู่เงียบๆให้ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่โหวตให้ผมด้วยนะครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้เข้ามาในรายการนี้รวมถึงทีมงานแล้วก็พี่ๆโพลีกอนทุกคนนะครับ อ่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณจริงๆครับดีใจด้วย ใช่ดีใจมากๆ
ก่อนอื่นครับอยากจะขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตที่โหวตให้กับผมนะครับแล้วก็ Soul Charger ด้วยนะครับที่มอบให้กับผมนะคือจริงๆผมไม่ได้คิดว่าแบบตัวผมเองจะมาได้ถึงรอบลึกขนาดนี้ต้องเรียกว่าแบบมันเป็นน่าจะครั้งแรกเลยครับที่แบบว่าเราได้มาลองทำ อะไรแบบที่เรียกว่า VTuber ได้ลอง stream ลองทำอะไรหลายๆอย่างเป็นครั้งแรกเลย ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบมีความสุขกับการทำแนวนี้มากๆทั้งสามคนที่ได้เป็น VTuber กลุ่มแรกของ Polygon นะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับผมผมทุกทุกคนเก่งมากๆเลยครับแบบสมควรแบบเหมาะสมอย่างยิ่งเลยแบบผมไม่มีอะไรจะพูดเลย เพราะทุกคนเก่งจริงๆครับ
ในลำดับต่อไป ในตอนนี้เราได้รู้แล้วว่า สาม คนสุดท้ายที่จะได้เดบิวต์เป็น VTuber ชายกลุ่มแรกของ Polygon คือใคร ลำดับต่อไปจะเป็นอย่างไร เราไปพบกันเลยครับ เตรียมพร้อมกับการเดินทางครั้งใหม่ เดือนมิถุนายน เราจะได้พบกับ live stream สุดพิเศษ และมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ไปจนกว่าจะถึงเดือนตุลาคม และในช่วง quarter ที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีนี้ เตรียมพบกับ Soul Emergence หรือการเดบิวต์ VTuber ชายกลุ่มแรกของ Polygon ครับ
เอ๊ะ ปีนี้
เลยเหรอ
ภายในปีนี้ได้เหรอคะ
ใช่ครับ เหล่าดวงวิญญาณที่ผ่านการทดลองนี้ทั้ง สาม คนเนี่ยจะได้ทำการเปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดบิวต์โดยยังคงคอนเซปต์เดิม PEX-01 จาก S ต่อไปนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น Mones PEX-08 August จะเปลี่ยนชื่อเป็น Augustine และสุดท้าย PEX-13 หรือว่า Tracy จะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Vinci หรือ Vinci และพบกับ Soul Journey รายการสุดพิเศษที่เหล่าดวงวิญญาณทั้งสามจะเข้ามาพูดคุยกันอัปเดตเรื่องราวรายอาทิตย์ ว่าเขาได้ไปพบกับอะไรมาบ้าง ในรูปแบบของ Freestyle Podcast ผ่านร่างใหม่ที่จะเป็นตัวแทนระหว่างการเดินทางครั้งนี้ โดยเริ่มต้นครั้งแรกที่เดือนมิถุนาทุกๆวันศุกร์เวลา สองทุ่ม เป็นไลฟ์ที่ช่อง Polygon Official
จะเป็นหนึ่งพารากอนที่สูง